เอาไปแล้วอ่ะ
โอเค <coughs>
อยู่กับพี่ใดต้องใส่แมส
โอเคครับ มาแล้ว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  มาใส่อีกแล้วครับผมวันนี้ <laughs>
โอ้ห้าคนดูแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
โอ้
อัปเดตรถใหม่หน่อยนะครับเอชอาร์วีนะครับตัวซันรูฟนะฮะ
ใช่ครับวันนี้ อ่าฮะ
รถสวยเลยนะครับ
นี่ตัวท็อปนะวันนี้ตัวท็อปเอาตัวท็อปมาให้ลูกค้าดูเลย
ได้ตัว อีแอลด้วย
ครับ
ราคาไม่แรง เอช อาร์ วี มีกี่คันไปหมดเลยนะไปหมดเลยนะ
เอช อาร์วีไม่เคยค้างเลย อันนี้เพิ่งมาใหม่สดๆก็เอามาให้ลูกค้าดูก่อนเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับน้องทัพพี่นะครับ
ครับผม พี่ณัฐวัฒน์นะครับสวัสดีครับผม
นี่ สวัสดีครับพี่หาไทย
พี่สรันสุส
รัตน์นะครับ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่นะฮะมาสวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมฮิเมเคคานะครับ
ผมน้องได้นะครับ พบกันเหมือนเดิม
ครับผมพรุ่งนี้ก็เปิดนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์
อ่า พรุ่งนี้เปิดปกติวันอาทิตย์นะครับ
นะครับ
ใช่ ใครว่างใครหยุดพรุ่งนี้ก็เข้ามาดูรถได้นะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเลย
ช่วงนี้ใครไม่อยากเดินทางนะครับไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่บ้านก็ออกรถสวยกับเอคาได้นะครับทักมาเลยไปดูหน้าเพจดูในร้านค้าดูในเว็บไซต์ได้ทุกช่องทางนะครับ
อืม ได้ทุกช่องทางครับ
ทักมาได้เลย
ใช่แล้วครับผม
ผมมีที่ปรึกษาการขายนะครับเดี๋ยวรีวิวรถให้ละเอียดอีกทีก่อนที่จะจองนะครับบริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงมือวันที่พี่รับรถนะครับตรวจสอบรถก่อนไม่สวยไม่ดีไม่ตรงตามรายงานพี่ยกเลิกผมได้เลยโอนจองคืนให้ทันทีพร้อมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับมาไปดูห้องเครื่องก่อนมา
ยกเลิกสัญญาได้เลยครับผม ใช่ครับ นี่ครับผม เอฟ ซี จากเกาหลีมาแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นะครับ วีรพัฒน์นะครับ
นี่นะครับ
สวัสดีครับพี่
ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับอาร์คเอิร์กเดิมนะครับ
อ่า นี่ <coughs> มาดูห้องเครื่อง
น็อตฝากระโปรงคือเอาตรงผมผมตีว่าขยับบางๆดีกว่า
ขยับบางๆ
ใช่ครับคือดูไม่รู้นะดูไม่รู้เลยคือคือน็อตขยับอะขยับได้เวลาเคลียร์สีสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผม
ครับใช่ครับ เวลาเราเปิดเคลมประกงประกันเนาะพี่เนาะ
อ่า ใช่
นะครับ
นะครับ
รถนะครับ มีเคลียร์สีนิดหน่อยนะครับผม นี่แต่เราให้เรามาดูตรงนี้นี่ครับ
ใช่ แต่รถของเราการันตีไม่มีชนนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนผมรับประกันคืนรถ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ครับ นี่คานหน้า
อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ
นี่นะครับ นี่เม็ดอ้างนะครับ ต้องสวยอย่างนี้นะ นี่คานหน้าเดิมนะครับ
และการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับ
ใช่ครับ นี่นะครับดูต้องดูตรงนี้ดูให้ชัดนะครับ
สวยเดิมนะครับ ได้ตัวซันรูฟด้วยได้สีดำด้วย
นะครับ
นะครับซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะ
เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล Sunroof นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ดูหัวน็อตหน่อยบางทีแบบมันเหมือนไม่ขยับด้วยซ้ำนะแต่ผมดูแล้วมันแบบมันไม่
อ่าลองดูลองดู ดูแทบจะไม่ออกเลย
มันไม่คมอ่ะเออผมเลยตีขยับเลยดีกว่านะครับครับผมแล้วดูมีบาร์โค้ดนะครับเดิมนะฮะนี่คือบาร์โค้ดนี่นะครับ
อ่า ฝากระโปรงเดิมนะครับ
อ่า เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดอ่า
นี่ สีดำด้วยนะครับ
นี่ พี่เหมยได้เช็ดกล้องปะ
เช็ดแล้วหนูเช็ดแบบเอี่ยมอ่องเลยนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ใส่วิบเลยน้องเหมยบอกนะฮะ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันบ้างนะครับ
นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล Sunroof นะจอดอยู่นี่แล้วบอกเลยว่าราคาโคตรเล้าใจ
ราคาถูกมาก
ใช่ครับตัวท็อปสุดนะ
เอาตรงนะยอดจัดได้หกแสนปลายนะครับผมขายอยู่ที่
หกแสนสองหมื่นบาท
หกแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ
หกแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้
จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
พี่ผ่อนอยู่ประมาณนะเจ็ดปีนะ หมื่นสองร้อย อ่ะ
หมื่นสองร้อยนะครับไม่ใช่ สองพันนะครับ
ไม่รวมประกันนะครับอันนี้คือคำนวณค่างวด
รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วนะครับหมื่นสองร้อยนะฮะ
นะครับ
เอางี้ดีกว่าลูกค้าในไลฟ์สดหรือว่าดูคลิปวิดีโอนี้ผมให้อีกหนึ่งหมื่น
อ่ามีส่วนลดให้อีกหมื่นบาทนะครับ
ผมให้อีกหนึ่งหมื่นนะครับเอามาเป็นส่วนลดได้มาเป็นช่วยของค่าประกันได้เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นเดี๋ยวมาดูรอบคันไปพร้อมกันดีกว่ามา
ครับ โอ้โหพี่พี่พี่ณัฐวัฒน์นะครับขอบคุณมากเลยพี่พี่เขาบอกไม่มีหมกนะครับของเราไม่มีหมกนะครับการันตีนะครับ
อ่า ขอบคุณมากครับ
นี่นะเป็นล้อแม็กนี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวลาย อี แอล นะครับเป็นล้อเดิมโรงงานนะ
ใช่เป็นล้อ อี แอล นะครับครับผม
นี่เป็นตัวอี แอล นะครับ
แล้วก็ได้ชุดสเกิร์ตมอนดูโลด้วย
นี่มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง
อ่า
นี่นะครับเป็น keyless นะครับจะเปิดจากฝั่งนี้ก็ได้นะมีทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้มีทั้งสองฝั่งนะครับ อ่านี่นะครับ
นี่นะครับมอนดูโล
โมดูโลนะเป็นชุดแต่งนะครับ
พี่ไทย
ครับผม
ก้มไปชี้ให้ดูหน่อยดิ
<laughs> นี่นะครับโมดูโลเป็นชุดแต่งจาก Honda นะครับนี่ Honda เลยนะครับ เป็นชุดแต่งจากศูนย์นะครับชุดแต่งแท้โมดูโลนะ
มาเปิดประตูกัน
สวยเลย ครับผม
กันสาดนะครับผ้าม่วงผมเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ
อันนี้เปลี่ยนใหม่เลย
คือด้วย คือ คือบางคันพี่ไม่เห็นม่วงมันไม่ใช่ว่าสีม่วงนะมันคือมันหมดอายุมันก็เริ่มกลืนเป็นม่วงมันไม่มีสีม่วงนะพี่จำไว้เลยใครบอกว่าสีม่วงนี่คือมัน
<laughs> มันไม่มีนะครับ
สุดๆละ มันไม่มีสีม่วงนะสีชาเงี้ย
มันเป็น นะ
นะฮะ
มันจะเป็น
มันคือมันหมดอายุหมดสภาพนะครับของเราก็คือเปลี่ยนให้เลยนะครับ
มันต้องทึบอย่างนี้ นะครับ
นี่
นี่ครับผมแผงประตูนะซอกเซิร์กนะครับผม
สวยนะครับสวยนะครับมีสตาร์เพจด้วยนะครับมีสตาร์เพจด้วย
ใช่ มีไฟด้วยนะ
เบาะเบาะเบอะภายนงภายในนะครับ อันนี้คือแผ่นเพจของเขานะฮะแผ่นเพจของ Honda อยู่ข้างซ้ายนะครับ นี่อันนี้คือแผ่นเพจ
นี่ดูแผ่นเพจนะครับ
นะครับ
แผ่นเพจ Honda เนาะจะอยู่ตรง
แผ่นเพจเอามือลูบนะฮะ
ด้านซ้ายนะครับ
เพจเดิมนะครับไม่เคยแกะหมุดเดิม
หมุดเดิม
อ่ะ สวยมากสีสันเต็มนะเอาตรงเลยผมไปเก็บริ้วรอยพวกสะเก็ดหินความจริงอ่ะรูปมีพอพอมาถึงปุ๊บถ่ายรูปลงเว็บก่อนเลยแล้วไปเก็บริ้วรอยขนมงขนแมวมาเรียบร้อยแล้วนะครับสีสันเต็มเลยนะครับเก็บที่ผมเนี่ยแหละนะฮะมีอะไรเราคุยกันตรงๆนะครับแต่รถผมการันตีไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ
สวยมากสวยมากสวยมาก ครับทุกซอกทุกมุมนะครับดูได้หมดนะครับ
อ่า ซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะครับผม นะรถประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะฮะมีเคลียร์สีริ้วรอยอะไรก็เขาก็เคลมศูนย์นะเช็คประวัติได้นะครับ
ใช่ ใช่
นี่ อ่ะ
โอเคมาดูด้านหลังกันนะครับ
อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ
นี่ เอช อาร์ วี นะครับ บอกเลยว่ากว้างด้านหลังอะ
อ่ะ
กว้างมากๆ กว้างกว่าแจ๊สอีกนะ
มาดูมาดูใกล้ๆ
ตัวนี้นะมาดูใกล้ๆ
นี่ครับอาร์คอาร์คเดิมหมดนะครับ เดิมหมด นะฮะ น็อตฝาท้ายสวยเลยนะครับ
นี่ครับ ด้านหลังเนาะ
น็อตฝาท้าย
ให้สังเกตตรงน็อตนะครับ แล้วก็ตรงเม็ดอาร์คด้านท้ายนะ นะครับจุดเชื่อมนะครับ
อาร์คดูอาร์คเดิม นะครับ
นี่ หกแสนสองหมื่นบาทเท่านั้น ลูกค้ามีส่วนลดอีกหมื่นหนึ่ง
หมื่นสองร้อยพี่ได้ขับ เอช อาร์ วี ได้ตัวซันรูฟด้วยอ่ะถูกเลยนะ
ตัวสลูปตัวสลูปนะ
ถูกเลยนะ
คือมันคือตัวสลูปนะ
ครับผมนะเขามีไอตัว
นะครับ นี่
ไอ เขาเรียกอะไรนะ
แผ่นรองพี่ถาดรองถาดรอง
แผ่นรองโอเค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 แผ่นรองแผ่นรองนะครับโหคือแผ่นรองคือเขาเขาใส่มานานนะครับมันก็จะเข้านี่หน่อยแต่ถ้าเรามือถูมันก็จะเรียบเลย
ถาดรองของศูนย์นะ มีรอยบ้าง นะครับ
นะครับ
นี่ครับอันนี้ป้ายเดิมนะครับ
นี่ ป้ายเดิมนะครับใครอยากใช้ป้ายเชียงใหม่พร้อมล็อกเลขล็อกเลขให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
นี่มาดู มาดูยางปาดนี่ดู ดึงแบบนี้ดูได้เลยนะครับ ลูกค้าทุกคันนะในร้านนะ นี่นะครับ เป็นยาแนวเนาะ
ยาแนวเดิมหมดนะครับจากโรงงานยาแนวเดิมต้องเป็นสีนี้นะครับซอกเซิร์กเดิมยางไหลไม่เคยลงดินนะครับมีสีติดตรงอยู่ตรงยางไหลด้วยแต่เปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับ
ครับ นี่ดูด้านในนี้ด้วยนะฮะ นี่ ใช่ครับนี่นะครับ ยาแนวนะครับ
นี่
ชัดเลยนะครับ ด้านท้ายเนาะอย่างนี้นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีเคยแบบเจอสอยตูดมาแน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับ
นะครับ ตูดสวยๆแบบนี้เนาะ
ไม่ชี้โอ้โห
<laughs> ตูดสวยนะครับ ตูดสวย
ไม่ค่อยส่อเลยได้
ครับ
นะฮะ
นะรถสวยรถสวยครับ
พี่เหมยเคยหัวสวยสี่พันเต็มนะครับเดี๋ยวไปดูภายในเดี๋ยวให้พี่ไดนั่งด้านหน้าเลยครับ
นี่มาเลยน้องเหมย นะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างก่อนนี่แผงประตูด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้าหมดเลยเนี่ย
อ่า ไม่มีลอกนะไม่มีลอกเลยสวยๆเลย
นะครับผม ใช่ครับ ปุ่มเปิ่มนะครับ ปุ่มพวกนี้ ไม่มีถลอกนะ ใช้งานทนุถนอมรถมากนะ
มันจะมีปีกเบาะเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับรถเพิ่งมานะครับคือตัว อี แอล นะครับ Airbag แปดลูกอยู่แล้วนะครับนี่ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับมีที่เบาะด้วยนะครับ Airbag แปดลูกแล้วก็มันจะมีปีกคนขับนะครับมันจะสึกตามการใช้งานของ เสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนชิ้นให้ เปลี่ยนปุ๊บสวยเหมือนใหม่นะครับพี่ได้เห็นเดิมๆเลยก่อนที่ผมจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเขาไปเปิดสตาร์ทดูว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะฮะ นี่ดู
มาน้องเหมย
ดูพวงมาลัยนะครับ เวลาดูรถเราต้องดูหลายๆอย่างนะฮะครับผม
อ่าใช่มาให้ลูกค้าดูข้างในหน่อย
นี่ ขาถึงไหมลูก
ขาถึงไหม สุดสุดแล้วใช่ไหม
ถึงนะ
เสร็จแล้ว
ช่วยสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็น keyless นะนี่ สวยไหมหน้าจอตัว อี แอล นะครับของเขาจะ อลังการอย่างนี้เลยนะฮะนี่
ต้องปิดประตู
ต้องปิดประตูใช่ เดี๋ยวได้ดูนะ อ๋อก็ปรับฝั่งนี้จ้ะนี่นี่ นี่จ้า อ๋อปรับตรงนี้นะ
วิ่งเท่าไหร่เก้าหมื่นนะครับ
เก้าหมื่นโลครับผม
นะฮะรถผมไมล์แท้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะเก้าหมื่นโล
แอร์ฉ่ำเลยครับ
นะครับ ได้ตัวซันรูฟด้วยนะฮะแอร์แบ็กแปดลูกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับ ตัวท็อปของเขาเลย
ใช่ครับผมนี่
นะฮะ
นะจอทัชสกรีนนะครับ
ปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ ปี สองพันสิบห้า แท้เลยนะครับ หกแสนสองหมื่นบาทนะครับ
นะครับสวยมาก
มี gift voucher ให้อีก หนึ่งหมื่น นะครับนำมาเป็นส่วนลดก็ได้ จะเต็มหกแสนสองหมื่น
ใช่
นะครับ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ โคตรถูกอ่ะนะ
แล้ว เอช อาร์ วี ผมมี สอง คันนะครับ มีสีน้ำเงินอีกคัน ตัวซันรูฟเมื่อวานปล่อยสีน้ำเงินไปตัวนั้น อ่า ตัว E เนาะตัว E แต่ผมมีซันรูฟอีกคันนะครับ
ตัว E ครับตัว E
เดี๋ยวเข้ามาเร็วๆนี้ เป็นสีน้ำเงินนะครับ Midnight Blue สวย เลย
Midnight Blue
นะครับ
ใช่ครับเป็นสีพิเศษของเขาเลยกำลังจะมานะครับ
อ่า ใช่
นี่นะครับเป็นคู่มือรถกับ
นี่
book service นะครับ
ใช่ครับ คู่มือบุ๊ก
สมุดรับประกันนะครับ
ออกรถที่นี่กุญแจต้องมีสองดอกนะครับ
โดนทุกคันนะครับพี่ฮิมบอก
โดนทุกคันนะฮะ
พี่ฮิมบอกโดนทุกคันไม่เป็นไรนะครับ
คือบางทีลูกค้าคนเดิมคือเขาหาไม่เจอเปลี่ยนย้ายที่บ้านเก็บไม่รู้ตรงไหนมา
อุปกรณ์ต้องครบ ใช่
แต่ผมก็อยากให้ลูกค้าที่ซื้อกับผมไปมีกุญแจสองดอกนะครับ
ใช่ ครบ นะครับ
คือเวลา มันมันต้องมีอ่ะเออมันเป็นอะไรที่ต้องมีกุญแจสำรองเนี่ย
ของมันต้อง เข้าใจเลยนะครับ
แต่ไอ้พวกยางอะไหล่อะไรพวกนี้มันต้องมีคือมันมันมันผมของผมขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ไอ้พวกนี้มันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับผมนี่นะครับข้างล่างตรงนี้มันก็จะเป็นช่องที่เอาไว้วางโทรศัพท์ได้เลยนะครับตรงนี้จะมี
อ่า
ยู เอส บี แล้วก็ นะครับนี่
โอ้เพดานเขาไม่เลอะนะ
ไหนเราลอง
สวยเลยแหละ ไม่มีเจิมด้วย
ลองเปิดสลูปให้ลูกค้าดูหน่อยไหม
เอ้ยได้ครับ
ครับผม
เปิดเลยค่ะ
นี่ครับ แล้วก็มีมีไฟด้วยนะ
มีไฟนะ มีไฟส่องหน้านะ
ไอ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 นี่ก็สำคัญครับผม
นี่
นี่
นี่โอ้โห
มาธรรมดานะจ๊ะ
มาธรรมดาแต่แต่เลย
แสดงว่าพิเศษใช่ไหมมวย
พิเศษโอ
ใช่แล้วค่ะพิเศษ
นี่
้
ใส่
สอง
อันนี้
ไข่
ข้างนะ
คือน้องเหมยนะครับ น้องเหมยเอากล้องลงหน่อยดิ
ไหนจ๊ะ
อ้าวไม่เห็นหรอ
แอ
<laughs> นี่นะครับ
อ่ะ
อ่ะ เปิดยังไง
เปิดยัง
โอเค
นี
ไง เปิดอย่างนี้
่
อันนี้สลูป กว้างนะครับ
คือมันเต็มด้วยกว้างนะกว้างนะ
มันเกือบสุดเลยเนี่ยสลูป
คือผม
เอช อาร์ วี
คือเด็กๆอ่ะ ใครที่แบบมีเอาเอาลูกมาดูด้วยหรือว่าลูกหลานมาดูด้วยนะครับ เจอซันรูฟไปนี่ชอบทุกคนเลย
นี
ว้าว
่
นะฮะ
คุณกล้าบอกสวยมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่ก้านะครับ อ่า ความจริงอยากให้น้องเหมยยืนด้านบนพี่ไดเราไปถ่ายด้านนอกดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
ให้พี่ไดสอด
ได้ค่ะ
เอาเหรอพี่
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะเป็นตากล้อง
ใช่ ต้องทำทุกอย่าง ให้ลูกค้าดูว่ามันใช้งานได้จริง
<laughs> มามามา ใช้งานได้ทะลุได้เลยนะครับนี่ผมนั่งอยู่ข้างในนะ
ค่ะ
อยู่ข้างนอกเลย
อ่า อ่า ดูด้านนอกเลย นี่ อ่า ของผมมันต้อง
ถ้าสมมติสมมติผมเป็นเด็กใช่ไหมพี่ สมมติว่าผมเป็นเด็กนะ
อย่าอย่าให้เบาะเป็นไรนะเว้ย
นี่นะครับผมอยู่นี่นะครับอันนี้คือ
อ่า
ไซส์ผมโตมากนะแต่ว่าเข้าได้เลย
ขึ้นกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดพุง
ขึ้นสุดไม่ได้ครับ เอาเท่านี้พอเนาะ
นะฮะ อ่า
นะกว้างกว้างพอเปิดสลูป
นี่ สวยมากนะครับ
อืม เปิดสลูปแล้วมัน สบายครับมันโฟนะครับเวลาเราเดินทางไกลๆอ่ะมันจะไม่ มันจะไม่เวียนหัวเนาะคนอยู่ข้างในมันจะ เออ
ขึ้นดอยเปิดซันรูฟรับบรรยากาศนี่คือเป็นอะไรที่สุดแล้ว
ใช่ ที่สุดนะครับเปิดแบบนี้เลยไม่ต้องเปิดแอร์พี่
นะฮะ ใช่
สบายมาก
สีสันเต็มนะฮะริ้วรอยอะไรขนมงขนแมวผมเก็บมาหมดแล้วนะครับได้ชุดเอ่อไอชุดแต่งโมดูโลด้วยนะครับครับผมอ่า
บอกเลย นะ
นะ
หกแสนสองเองอ่ะพี่ได้ตัว อี แอล ไปใช้แล้วอ่ะนะครับ
ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับยางใช้ได้นะครับใช้ยาวเลยนะครับ
อ่า
นะสวยมาก
ไฟตัดหมอกพร้อมนะครับ
ชุดสเกิร์ตโมดูโล
นี่
ฝากไว้ด้วยนะครับกับตัว
โอ้โห โคตรแหลม
เอช อาร์ วี อี แอล หกแสนสองหมื่น บาท
ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองร้อย ครับผมอ่า
ที่สำคัญดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้ให้ไปอีก
อีกหมื่นหนึ่งเต็มๆรับรองยังไงก็คุ้มนะ
อ่านะ
อี แอล
คุ้มมากคุ้มมาก
โคตรคุ้มแหละนะครับวิ่ง เก้าหมื่น โลด้วย
เปิดสลูปแล้วเราไปดูเปิดสลูปอีกคันดีกว่า
อ่ะได้อันนี้อีกค่ายหนึ่ง
มา อีกค่ายหนึ่งเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ
อีกค่ายหนึ่งนะครับมาดูว่า
เอช อาร์ วี สีดำ
ครับ
ไปเร็วแน่นอนพี่ใครสนใจรีบเลยนะครับส่งถึงที่นะฮะ
หกแสนต้นเอง นี่
นี่อันนี้ซันรูฟนะครับ
นะนี่
เพิ่งไป service มานะครับเพิ่งไป service มา เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนให้ที่ศูนย์นะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูด้วยแล้วก็ถ่ายน้ำเครื่องน้ำมันเกียร์ด้วยน้ำหนึ่งให้ใหม่เลยความจริงน้ำมันเกียร์ไม่ถึงนะผมถ่ายให้เลยหัวเทียนก็ไม่ถึงผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ
ครับผมเปลี่ยนให้เลาะให้ใหม่เลย
เพิ่ง service มาอยากให้ใช้ไปใช้อย่างเดียวซื้อไปใช้อย่างเดียว
ใช่ครับเลาะให้ใหม่เลยนะครับ
นะครับ
แต่อันนี้เปิดสรุปยังไงน้องเหมยเปิดเป็นไหมเอ่ย <laughs> นี
อันนี้ก็ซันรูฟ่นะ
ให้พี่ถือให้ไหมแล้วหนูไปเปิดพี่เปิดไม่เป็น
ดูห้องเครื่องหน่อยไหม
อ่ะอ่ะอ่ะมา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 
นะฮะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับ สิบเจ็ด แท้เลยนะไมล์วิ่ง
นะ
เก้าหมื่น โลรถผมไมล์แท้ทุกคันนะฮะ สิบเจ็ด เลย
นะลูกค้าได้ฟังราคาแล้วแบบขนลุกแน่นอนไม่ต้องห่วง
สวยเลยนะครับ สวยๆเลยห้องเครื่องเดิมๆนะครับคันหน้าเดิมหมดเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู option ข้างใน
ห้องเครื่องใสมาก เก้าหมื่น โลนะครับเวลาเรื่องเลขไมล์เราเจอไมล์น้อยเราต้องดูสภาพ
อ่า
หลายๆอย่างประกอบด้วยนะครับทั้งห้องเครื่องภายใน
การใช้งานเนาะ ครับ ครับ
นะครับอ่า
ทุกอย่างนะครับต้อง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 สภาพต้องสอดคล้องกันนะครับ
ไฟไฟเหมือนใหม่อ่ะ สวยมากนะครับ
นี่โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ
หัวนงหัวน็อตสวยเลยนะครับ
หลอดโปรเจคเตอร์
ไม่มีขยับนะสวยเลย อ่า
หืม
นี่
นะครับ นี่
ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์พี่ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย เอง
เจ็ดพันสองอ่ะ
พี่ได้ตัวซันรูฟด้วยนะ
นะครับ
จี เอส ราคารถใหม่เป็นล้านนะ พี่เช็คได้เลย เก้าแสนเก้าหมื่น ล้านแน่นอนนะครับ
ปีหนึ่งเจ็ดอ่ะปีหนึ่งเจ็ดแท้วิ่ง เก้าหมื่น โลอ่ะแล้วเดี๋ยวไปดู option ข้างในเขาก่อน
ตัวซันรูฟตัวนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับ
ที่สุด พันห้านะ
เป็นเครื่องพันห้าอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรอบคัน สวยมาก
จี เอส นะครับนี่ มีบันไดข้างด้วยนะ
นี่
เพื่อขาสั้นนะครับ เราจะได้เหยียบขึ้นได้ง่ายเนาะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ล้อแม็กโรงงานลายนี้เลย
ขับดีนะพี่เป็นรถที่ขับดีมากมาลองขับได้นะครับมาลองขับได้
นี่ครับผม
ราคารถใหม่เป็นล้านนะครับตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน
จี เอส
บาทเอง
ไหนเดี๋ยวลองเปิดด้านท้ายให้ลูกค้าดู เพียงแค่สัมผัส เปิดเลย
นี่เพียงแค่สัมผัส
นี่นะครับ ใช้ปลายนิ้วสองนิ้วเปิดขึ้นมา
โอ้โห
ออกแบบนี้เลยนะครับผมสบายมากอ่ะ เปิดง่ายเลยด้านท้ายนะเดี๋ยวพี่มาดู ผมว่าไซส์เนี่ย ผมว่ามัน ตัวรถมันพอๆกับ
เดี๋ยวศูนย์ เอ็ม จี ซื้อตัวพี่ได้ทำไงวะเหมย
ใช่ไหมพี่ <laughs> นี่นะ จริงๆถอดได้นะครับ อันเนี้ยถอดได้เลย นะครับ ถอดได้เลยนะเป็นม่านนะครับ
นะฮะ เป็นม่านนะครับ
ใช่
อาร์เอิร์กเดิมหมดนะฮะครับผม
ป้ายเดิมนะ สวยอยู่นะครับสามหกเก้าศูนย์เนาะ
ใช่
ดู ใช่ นี่ดึงแบบนี้ นี่
ที่เก็บของนะครับ
อันนี้ อันนี้คือเอาไว้ใส่อะไรก็ได้เนาะ
ใส่อะไรก็ได้สัมภาระได้หมดนะครับ
ครับ
ครับผม
แต่ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้
สวยเลยเดิมๆนะฮะ
ยางอะไร
ยางไหลไม่เคยลงดินนะครับครับผมเขาเป็นยางอะไหล่เล็กอยู่แล้วนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมด
ครับ อ่าของเดิม
รถผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับและที่สำคัญของเรา
ครับผมเข้าศูนย์ทุกคัน
นำรถเข้าศูนย์ทุกคันอย่างคันนี้ผมก็เพิ่ง
ใช่ครับ
service เลยนะครับ
service ชุดใหญ่ไปแล้วนะครับนี่
มีใบเสร็จให้ดูนะไม่ใช่แค่คำพูดนะครับมีใบเสร็จมีอะไร หลักฐานให้ดูหมดนะครับเดี๋ยวให้พี่ไดเข้าไปเล่นด้านในเลย
ได้ได้ได้
พี่ไดนั่งนี่เลยก็ได้
เอาตรงนะพี่คันนี้น้องเหมยเสียบกับผมอีก
อ๋อใช่อ่า อ่าใช่
<laughs> เหมยบอกว่าพี่ถามเปิดสรุปตรงไหน บอกเหมยรู้
เดี๋ยวพี่หมูขอคลิปลงเพจด้วยนะครับที่น้องเหมยถ่ายคันนี้น่ารักมาก
เหมยรู้เหมยรู้เหมยบอกเหมยรู้ทำไงนะครับ
พี่หมูว่าน้องเหมยโชว์โชว์ผมทรงใหม่
เนี่ยนะครับ ซอกเซิร์กนะครับ ดูได้หมดเลยนะครับ
นะฮะ น่ารักมากน่ารักมากเดี๋ยวเดี๋ยว ความจริงเอาเพจเอาลงเพจได้ไหมครับ
รู้สึกว่าลงไปแล้วหรือเปล่า
เพจใหญ่นะ
อ่าไม่มั่นใจ
อ่าเพจใหญ่ลงเพจใหญ่เลยนะครับ นี่น้องเขาตั้งใจทำคลิปมากน่ารักมาก
ใช่ใช่ นี่น้องเหมยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่า นี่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 
ตัวท็อปนะครับออปชั่นครบเลย
มาดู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  เข้าได้ปะ นี่นะครับ ต้องบอกว่าพิเศษไปกว่านั้นของเขามันเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะ น่าน่าน่าฝั่งคนขับเนี่ยนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนไฟฟ้าเอนไฟฟ้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวน้องเหมยขึ้นเลย เดี๋ยวลองเปิดสลูปให้ลูกค้าดูเนาะ
ตัวนี้มีการลื่นไถลด้วยนะครับครับผม นี่นะครับเพิ่ง service ศูนย์เลยนะครับ สตาร์ทเลยครับผมอันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยนะครับถ่ายน้ำเครื่องอะไรให้พร้อมหมดเลย เสียงเครื่องพร้อมมากดูจอดูจอดูจอ สวยมาก นะฮะไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับรถผมไมล์แท้นะครับเช็คประวัติได้นะครับแล้วซันรูฟพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เนี่ย โอ้โห อันนี้ซันรูฟเขาจะ
ยังไม่ได้แกะ อ๋ออ๋ออันนี้ม่านแรกนี่ต้องใช้มือใช่ไหม
ไม่ได้แกะเลย
อ่าก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
อ่า
นี่ อันนี้ auto
คือความจริงเขาไม่ต้องใช้มือนะมันจะดันไปเอง
นี่ อ๋อ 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 หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่กดปุ่มใช่ไหมพี่
เราใช่ใช่
ใช่ไหม น้องเหมยบอก พี่ได้เชย
อ้าว
<laughs>
อ่า
นี่ที่กดมาแล้วก็มา
อ๋อมันต้องค้างไว้พี่ปรับ
ใช่
เออ
เอาจริงมันแบบเออมันก็มันก็
เอานี่แค่กดอย่างเดียวแค่กดอย่างเดียว
อ๋อ ใช้กดอย่างเดียว
ว้าว
อันนี้เราก็สามารถอย่างนี้ได้ เราจะเอาแค่ครึ่งเดียวเนาะ หรือว่าใช้เอาแค่แสงอะแสงเข้า ไม่เอาลมเนาะ
หล่อเลยอะ
ใช่
นะครับนี่นะครับโอ้มีไฟด้วยนะฮะอันนี้ก็มีไฟ เวลาแบบแต่งหน้าอะไรนะ
กลางคืนเนาะพี่
เปิดมาเห็นหนวดตัวเองตกใจ
<laughs> นะครับ
<laughs> นะฮะครับผม
นี่รับรองเลยเนี่ย
แล้วก็มีไอตัวจ้องไอที่กระจกมองหลังครับน้องเหมย เขามีตัวปรับแสงด้วยนะ
อ่าตัวตัดแสงเนาะพี่
อ่าเป็น ตัวตัดแสงใช่
ครับผม ถ้าแสงแรงๆมาจากด้านหลังสะท้อนเข้าหน้าเรามันตัดเลยอัตโนมัตินะครับ
ดีมากอันนี้ดีมากเลย ใช่ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย เองราคาเต็มอยู่ที่ สี่สามห้า
ตัวนี้มีระบบนำทางด้วยใช่ไหมน้องเหมย
มา
อันนี้จำไม่ผิดเนาะ
ใช่ไหม
มีเนนะ
ใช่ค่ะ มีเน
มีเนนะ
มีเนด้วยใช่ไหม
ภาษาไทยด้วยเขาพูดอะ
นั่นไง มีเนด้วยโอ้โห
นี่ โอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดาเว้ย
ออปชั่น full อ่ะพี่
ใช่
สี่แสนสามหมื่นห้าพันเอง โอ้โห
โอ้โห พี่ไดไปไหน
กูดวิวเลยพี่ <laughs> นะครับผม
นะฮะดูคอนโซลคอนโซลนะครับสวยมากเดี๋ยวให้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 น้องเหมยถ่ายดูสวยจริงๆครับ
นี่ มันเนาะ
คือคือมันบ่งบอกอ่าเจ้าของเดิมมาดูแลอย่างดีนะฮะคอนโซลคอนโซลสวยเลยนะครับ เนี่ยสวยมาก
อืมใช่คอนโซลหน้า
นะครับ พวงมาลัยสวยเลยนะครับ
ออกแบบมาสวยมากนะ
ใช่ใช่สวยมากครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยเลยไม่มีรอยขนแมวเลย นะครับ
มาหมดเลยอะ
ใช่
engine start เนาะ มี cruise control ด้วยนะ มี cruise control เบรกไฟฟ้าอีก
คือกิฟอะสวยมากสวยจริงๆนะครับ
โอ้ครบอะพี่
นะ
เบรกมือไฟฟ้า
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ขับดีเลยเป็นรถที่ขับดีมากแล้วผมเพิ่งติดฟิล์มใหม่ด้วยนะครับของไอเซรามิกด้วยนะครับ
อืม
รถที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับติดฟิล์มเกือบทุกคันเลยอันไหนที่ไม่ดีผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ อ่า
อุ้ยเปิดข้างบนแล้วเปล่งปลั่งมากเลยอะ
เปล่งปลั่งมากฮะ
เปิดอะไร
มันเปล่งปลั่งแบบว่า
อ๋อ มันโปร่งใช่ไหม
ใช่
ตกใจด้วยหน้าพี่เปล่งปลั่ง <laughs> สวยมากนะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดดูเบาะเบาะของเขานะครับ อ่าคุณเหมยโอ้หัวจม อ๋อ
อ่าอ่า
นี่ครับเบาะนะครับ
เบาะตึงอ่ะ
คือเขารูปด้วยนะครับคือนั่งสบายด้วยนะฮะ
ใช่
เบาะยังสวยเลยนะครับ เบาะหนังของเขาเลยนะครับ
โอ้โห วัสดุแต่ละอย่างนี่คือแบบโคตรคุ้มอ่ะนะ
เออพี่เช็คราคารถใหม่เกือบล้านนะเก้าแสนเก้านะครับผมจำไม่ผิดนะครับเช็คได้เลยไม่ผิดแน่นอนนะครับ
แบบ อย่างดีอ่ะ อย่างดี
ผมขายแค่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะดูคลิปวิดีโอนี้ดูไลฟ์นี้นะครับรับไปเลยอีก หนึ่งหมื่น บาทอ่ะ
โอ้โห
ให้
จะถูกไปไหนนะ เหลือแค่สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาท อย่างนี้น้องเหมยต้องจัดแล้วแหละ พี่ว่า ใช่ไหม เหมยต้องจัดแล้ว
เราแบบ
มาเลย
วันนี้ก็ขาย เอ็ม จี ไปคันหนึ่งสีขาว
ครับ
นะครับลูกค้าซื้อสดเลย
อุ้ยเอ็มจีฮอตมากนะเดี๋ยวนี้
นะครับเอ็ม
นะครับ
จี แล้วก็อันนี้คันใหม่
ใช่
อันนี้ราคาไม่แพง สองหมื่น โล วันนั้นผมบอกผมไลฟ์ไปแล้วเนาะ
ครับ
อ่าผมไปเก็บอ่าพวกรอยขนแมวแล้วก็สะเก็ดหินนะครับ อันนี้เข้ามาใหม่เหมือนกัน อันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนต้น
ครับ
รถผมไมล์แท้นะ ผมไม่ขายกอไมล์อยู่แล้วนะครับ แต่ได้ตัวซันรูฟด้วย ได้ตัวท็อปด้วย ผมขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ตัวท็อปนะพี่ ยอดจัดได้ ห้าแสนห้าหมื่น อยู่แล้ว แต่ผมขายแค่ สี่แปดห้า พี่ดูไลน์นี้พี่เข้ามารับไปกิฟต์หนึ่งหมื่นด้วย
อืมแจกไปเลยไลน์นี้นะครับทุกคันเลย
นะฮะเดี๋ยวจัดให้ ใช่ ได้ตัวท็อปซันรูฟนะ
ไปหนึ่งหมื่นนะครับ
ได้ตัวซันรูฟด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
ได้สีดำอีกนะครับ
ปะปิดไลฟ์กัน
ไปอ่ะเดี๋ยวปิดตรงไหนดีพี่นี่เลยไหมครับ
ปิดตรงเอช อาร์ วี ดีกว่า
เฮทวีดีกว่านะครับ
อย่าลืม อย่าลืมอันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดให้พี่ด้วยนะ
ฝนไม่ตกนะครับแต่ยุงเข้า
<laughs>
โอเค
อ่า เดี๋ยวให้พี่ไดฝากกับ
ครับ
แฟนเพจหน่อยปะ
ครับผมช่วงนี้ก็ซาซาไปแล้วเนาะพี่เรื่องโควิดแต่ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ได้หนักมากเนาะพี่ไม่ได้หนักมาก
ไม่อยากให้อยากให้ตื่นตัวครับ ไม่อยากให้ตื่นตระหนกนะครับ
ใช่
ก็คือผมว่าหลาย ๆ ท่านก็คืออยู่กับมันได้แล้วนะฮะ แต่ก็ระวังระวังนะครับครับผมอย่างผมอะโคตรระวังเลย
ครับ
เพราะผมมีลูกเล็กด้วยนะครับ แล้วพนักงานผมก็ตรวจเขาเรียกอะไรนะ เอ ที เค
ครับตรวจทุกวันครับผม
อ่า นะครับ คืออาทิตย์
แทงจมูกตลอดเลย
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งต้องมีครั้งหนึ่งนะครับต้องต้องต้องทุกอาทิตย์ต้องตรวจอยู่แล้วนะครับ
ต้องมีตรวจนะครับต้องตรวจ นะครับ ป้องกันนะ
แล้วก็วันก่อนก็เพิ่งมาฉีดด้วยนะฮะครับผม
ครับผม ใช่ถ้าลูกค้าที่ดูในเพจเราจะเห็น
แต่ หลายท่านที่แบบไม่อยากออกบ้านนะครับ อยู่ที่บ้านก็ซื้อรถสวยกับผมได้ พี่มั่นใจได้เลยว่ารถดีแน่นอน ถ้ารถไม่ดีผมไม่ขายให้พี่ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายพี่จำไว้เลยนะครับครับผม
จำไว้เลยครับผมไม่ขายแน่นอน
อ่า วันที่พี่รับรถพี่ตรวจรถก่อนอย่าซื้อเพราะความเกรงใจ พี่ควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด และใช้สิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้านนะครับ เรามีสิทธิ์เลือกเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ อ่า
โอเค
พรุ่งนี้เปิด
พรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้เปิด
คุณมาไหม
พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะอะไรนะพี่
มา มา อะไร
ผมลาล่วงหน้าแล้วใช่ปะ
โอ้โห
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีเจ้าหน้าที่รอดูแลลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะพี่ครับ
นะครับมีที่สาการขายอยู่แล้วนะครับ
เข้ามาได้เลยครับ
ไม่มีพี่ไดก็มีผมนะฮะ โอ้
มีพี่ทีมทุกวัน
ทุกวันกับมือไม่ให้กูไปไหนแล้วใช่ไหม
โอเคโอเค
ป้าฝากหน่อย
ครับผมอ่ะยังไงก็รักษาเนื้อรักษาตัวดูแลสุขภาพเนาะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน
ได้ครับ ใครที่อยากได้รถสวยนะครับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงรถสวย ขอให้นึกถึง เอ เค Car สวัสดีครับ
สวัสดีครับ